จากเสาไฟไปอีกหนึ่งเสาอะค่ะอันนี้ก็ดังเหมือนกัน
เสาที่ดังมาก เสาไฟกินรีที่ราชาเทวะอะค่ะ ที่เป็นข่าวโด่งดังเป็นเรื่องเป็นราวตั้งแต่เริ่มก่อตั้งเลย และล่าสุดนะคะคุณผู้ชมสำนักข่าวอิศราเขาไปตรวจสอบเห็นว่าเริ่มเสียแล้วนะ บางดวงดีบางดวงดับนะคะ เขาบอก1 มีนาคมที่ผ่านมาคุณทรงชัยนกขมิ้น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลราชาเทวะค่ะ ลงนามในประกาศเผยแพร่ เป็นรายชื่อผู้ชนะการเสนอราคาซ่อมแซมเสาไฟฟ้าส่องสว่างประติมากรรมกินรี ที่กิ่งแก้วของตำบลราชาเทวะนะคะ 130 จุดด้วยกัน โดยวิธีเฉพาะเจาะจง บริษัทที่ได้รับการคัดเลือกก็คือ APN Advance ประเทศไทยจำกัดค่ะ เสนอราคาเนี่ยเป็นเงินทั้งสิ้น 494,000 บาท ทีนี้พอไปตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังอบต.ราชาเทวะเคยทำสัญญาว่าจ้างกับ APN Advance ประเทศไทย ในการซ่อมแซมเสาไฟฟ้าส่องสว่างประติมากรรมกินรี บริเวณถนนกิ่งแก้ว โดยวิธีเฉพาะเจาะจงมาแล้ว 2 สัญญา เมื่อวันที่ 19 กันยายน 66 ตอนนั้นวงเงิน 497,000 กว่าบาท แล้วอีกครั้งก็คือ 12 ธันวาคม 66 นะคะ ปลายปีที่แล้ว วงเงิน 494,000 ล่าสุดก็คือ 3 เดือนต่อมา เสียอีกแล้วหรอ ต้องซ่อมกันอีกแล้วหรอ คำถามก็เลยตามมานะคะว่า เสียบ่อยจังเลย แล้วเพราะอะไรถึงเลือกผู้รับเหมาแบบเฉพาะเจาะจง อันนี้ต้องเป็นคำถามที่รอให้ท่านนายกอบต.ออกมาชี้แจงค่ะ
เราพาคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปดูของจริงกันดีกว่าค่ะ ไปคุยกับชาวบ้านนะคะ 21 มีนาคม ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่เลยเมื่อวานนี้ไปดูที่กิ่งแก้ว
ค่ะ
25 ค่ะ ที่ราชาเทวะนี่แหละนะคะ ในพื้นที่สมุทรปราการ ก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีเสาไฟฟ้ากินรีเนี่ยเรียงรายเลยนะคะ ซึ่งจะเห็นว่ามันมีดวงที่ดับจริงๆ มีที่ชำรุดจริงๆอะค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่ทั้งแผง มันไม่ใช่ทั้งหมด มันก็จะเป็นแค่บางจุดเท่านั้น แต่ถ้าถามว่าความสว่างอยู่ในระดับที่อันตรายมืดลงเลยไหมไม่นะคะ ก็ยังเห็นว่าแสงไฟดวงอื่นๆ เสาข้างๆกัน มันยังคงส่องสว่างผ่านมาได้ แล้วเนี่ยชาวบ้านเขาก็บอกว่าจริงๆนะ แม้มันจะมีดราม่าเรื่องของผู้รับเหมาการทุจริตอะไรต่างๆนะ แต่ว่าไอ้เสาไฟกินรีมันมีประโยชน์นะ มันทำให้เนี่ยค่ะ ท้องถนนสว่างไสวขโมยขโจรก็ไม่ค่อยมี ขับขี่ไปมาเดินทางก็รู้สึกปลอดภัยที่ผ่านมานะ เอาแค่ตรงเนี้ยกิ่งแก้ว 25 เขาบอกว่ามันไม่เคยไฟดับเลยนะ แต่ชุมชนอื่นตรงอื่นเนี่ยเขาไม่รู้ค่ะ
ไม่เคยดับ
ไฟจากเสากินรีช่วงนี้
ใช่ไม่เคยดับ
ไม่ดับเลย แล้วจุดอื่นอาจจะเป็นจุดอื่นหรือเปล่ายังไง
ก็ไม่รู้อ่ะที่บ้านเรามันไม่ดับอ่ะ
แต่จุดนี้ไม่ดับเลย
ไม่ดับใช่
ไม่ดับเลยนะฮะ
ไม่ดับเลยไม่เคยดับเลย
ครับ เสียบ้างไหมฮะ
ยังไม่เคยเห็นดับนะ
เออ
ยังไม่เคยเห็นเสียเลย
ไม่เสียเลยนะสว่างไหม
สว่าง
รู้สึกอุ่นใจไหมพี่
ค่ะ ดีค่ะ
มันช่วยเราได้ทั้งความปลอดภัย หลายอย่าง
ใช่
ขโมยกระโจนมีไหม
ไม่มีนะแถวเนี้ย
ไม่มีนะ
ค่ะ
เราอยู่ตรงนี้นานยังครับ
นานแล้วครับ
ไฟเนี่ย ช่วงคืนที่กลับมาเนี่ยมันติดตลอดไหม
ติดอยู่พี่
เหรอมีเสียมีอะไรมั่งไหม
ไม่นะพอดีผมก็
อืม
ไม่ค่อยเข้า มาผมก็ขึ้นนอนไงเวลาผมเลิก2
อืม
ทุ่มไงผมทำงานเลิก2
อืม
ทุ่ม
แต่ส่วนใหญ่ก็เห็นว่ามันติด
ใช่
สว่างไหมครับ
สว่าง
เนี่ย
อ้าว
แต่มันก็มีไหม
อ๋อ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 
มีดวงสองดวงที่มันจะสลับกันนะคะแล้วก็ตำบลเขาใหญ่โตอาจจะมีตรงถนนเส้นอื่นที่มันแบบไม่ติดก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะแต่เท่าที่ทีมข่าวไปดูเนี่ยเขาก็บอกว่า
ค่ะ ส่วนอื่นอย่างนี้เหรอ อืม ไม่แต่ใน
มันก็สว่างอะ
สัญญาเนี่ยเขาบอกว่า130จุดเลยนะกระแต
นั่นน่ะสิคะอยู่พื้นที่ไหนบ้างอย่างไรบ้าง
ก็ต้องเยอะนะ
คือตอนนี้คำถามที่ว่าเสียไม่เสียไม่เท่าไหร่คำถามที่ว่าทำไมถึงเหมาเจ้าเดียวทำไมถึงใช้วิธีการเลือกแบบนั้นท่านก็อาจจะต้องมาชี้แจงกันหน่อยว่า
อ่ะเจ้าเดียวใช่บริษัทเดียว อืมอืม
เนาะว่าแบบอ๋อเพราะเงินเพราะราคางบประมาณได้หรือผลงานดีหรืออย่างไรก็ต้องมีการชี้แจงกันออกมาไม่งั้นก็จะเป็นคำถามแบบนี้นะคะคุณผู้ชมจากการสังเกตการโอ้โหสว่างไสวจริงๆค่ะเอาแค่จุดที่ผู้สื่อข่าวของเราไปกิ่งแก้ว
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ อืม
25นะคะ